สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Thamonwan Chaleepa อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะพา จะมาพาเพื่อนๆมาชมสวนหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีดอกไม้มากมายเลยนะคะ อันนี้คือหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีถนนค่ะ มีถนนแล้วก็จะมี หมู่บ้านที่อยู่ มีอยู่มีบ้านที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ก็จะมี บ้านที่อยู่ใกล้ๆกันนะคะ นี่ก็คือหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีกระถางดอกไม้ แล้วก็มีดอกเฟื่องฟ้านะคะ ดอกเฟื่องฟ้า สวยงามค่ะ สีชมพูนะคะ ดอกเฟื่องฟ้า ก็จะมีรูปปั้นช้างนะคะ เอาไว้โชว์ค่ะ หน้าบ้าน ดอกเฟื่องฟ้าค่ะ ก็จะมี ดอกไม้สีชมพูที่สวยงามนะคะ รูปปั้นช้างค่ะหน้าบ้าน หน้าบ้านก็จะมี หน้าบ้านก็จะมีดอกไม้นะคะ ก็ อากาศดีมากๆค่ะ ช่วงนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าๆนะคะ หกโมงเย็นค่ะ จะ มีดอกไม้ที่หน้าบ้านนะคะ ดอกไม้สีชมพูค่ะ ก็จะเป็นบ้านที่อยู่ติดๆกันไปนะคะ ก็จะมี ก็จะสวยงามมากค่ะ อากาศก็บ้านก็จะติดกับอยู่ติดกับภูเขานะคะ มันก็จะอากาศครึ้มๆสักน้อยนึง ก็จะ สวยงามมากนะคะ แล้วก็จะ สวยงามมากนะคะ ดอกไม้แล้วก็จะมีบรรยากาศที่แบบ อึมครึ้มนิดนึงเหมือนฝนจะตกนะคะ แต่ว่าก็ไม่ตกนะคะ หน้าบ้านก็จะสวยงามมากนะคะ ก็จะ ถนนก็อยู่หน้าบ้านก็จะมีรถวิ่งตอนเย็นๆนะคะ รถวิ่งผ่านตอนเย็นๆ จะมีดอกไม้สีชมพู สวยงามค่ะ สีชมพู สีขาว สวยงามมากๆค่ะ สวยงามมาก ดอกไม้สีชมพูอยู่หน้าบ้านนะคะ แล้วก็จะมีดอกกุหลาบสีขาวค่ะ สีขาวอยู่หน้าบ้านสวยงามนะคะ ดอกกุหลาบสีขาว อืม นี่ก็จะเป็นบ้านข้างๆนะคะ แล้วก็จะมีสัตว์ถัดไปค่ะบ้าน หมู่บ้านตรงนี้ก็เยอะเหมือนกันนะ มีคนอาศัยอยู่เยอะค่ะ ก็จะ อากาศดีมากค่ะ ตอนเย็นๆนะคะ มีลมพัดเย็นสบายนะคะ หน้าบ้านค่ะ ตอนเย็นๆนะคะ จะมีถนนตัดหน้าบ้าน ตรงนี้สวนหน้าบ้านนะคะ ก็จะมีดอกไม้มากมายเลยนะคะ สวนหน้าบ้าน ดอกไม้เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ สวยงามค่ะ ดอกไม้เต็มไปหมดเลยนะคะ สีชมพูสวยงามค่ะ ดอกไม้ ดอกเป็นสวนดอกไม้อยู่หน้าบ้านนะคะ สวยงามมากค่ะ สวยงามค่ะ ดอกไม้อยู่หน้าบ้าน สวยงามมากๆนะคะ มีหลายสีค่ะ สีขาว สีชมพู แล้วก็จะมีสีชมพูสดใสนี้ด้วยนะคะ สีชมพูสดใส สวยงามมากๆค่ะ มากมายเลยนะคะ ดอกกุหลาบ ก็จะมีสีม่วงด้วยนะคะ ดอกกุหลาบสีม่วงค่ะ สีม่วง สีเหลืองด้วยนะคะ สวยงาม นี่ค่ะ สีม่วงด้วยค่ะ สวยงามมากๆค่ะ มีสีชมพูด้วยนะคะ สีชมพูหรือสีบานเย็นออกบานเย็นแล้วก็สีม่วง ค่ะ สวยงามมากค่ะ สวยงามมากๆค่ะ มี มี สีชมพู สวยงามมากๆนะคะ อยู่หน้าบ้านค่ะ และตรงหน้าบ้านตรงทางเข้าบ้านก็จะมีฟุตบาทนะคะ เนี่ยก็จะเป็นถนนหน้าบ้านค่ะ เป็นถนนหน้าบ้าน มีรถวิ่งผ่านนะคะถัดไปก็เป็นบ้านคนค่ะ หลายหลังอยู่นะคะ อยู่เป็นหมู่บ้านใหญ่ค่ะ อันนี้บ้านนะคะ ที่อาศัยอยู่นะคะ อืม นี่ก็เป็นดอกไม้รั้วข้างๆบ้านนะคะ ก็จะเป็น ตรงหน้า หลังหน้าบ้านก็จะมีสนามนะคะ สนามหญ้าค่ะ สนามหญ้า สวยงามนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบสวยงามมากๆนะคะ กุหลาบปลูกกุหลาบไว้ กุหลาบสีแดงนะคะ สวยงามมากๆมีอยู่ต้นหนึ่งอะค่ะ สวยมากๆ ลมพัดมาก็เย็นสบายนะคะ ดอกกุหลาบอยู่หน้าบ้านค่ะ สวยมาก ดอกกุหลาบนะคะ ดอกกุหลาบเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ดอกกุหลาบ สวยมากค่ะ ดอกสวยนะคะ ดอกกุหลาบเนี่ย ดอกกุหลาบสวยมากสวยงามนะคะ สีแดงค่ะ สวยมากๆค่ะ เป็นมะม่วง สวยงามมากๆนะคะ ดอกกุหลาบค่ะ สวยงามมากๆนะคะ ดอกกุหลาบ สวยมากๆค่ะ จะเป็นหน้าบ้านนะคะ บรรยากาศดีมากๆค่ะ นี่ก็เป็นสนามหน้าบ้านนะคะ ก็ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นๆที่หน้าบ้านนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ก็ฝากก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่อง Thamonwan Chaleepa ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ